ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จังหวัดสกลนครค่ะ ทางจังหวัดสกลนครนะคะ ได้จัดโครงการจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือบริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆ และประชาชนจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือ บริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยเป็นความร่วมมือของจังหวัดสกลนครค่ะ ร่วมกับชมรมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร และภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะได้ร่วมกันขุดลอกกำจัดผักตบชวาและพืชน้ำที่อยู่ภายในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งปกคลุมอยู่ภายในบริเวณอ่างเก็บน้ำอย่างหนาแน่นค่ะทำให้ไม่สามารถเก็บกักมวลน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งตลอดจนปัญหาอุทกภัยและการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภครวมถึงเพื่อการเกษตรแก่ประชาชนบริเวณโดยรอบและพื้นที่ข้างเคียงนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ค่ะยังได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งและพันธุ์ปลารวม สองแสน ตัวลงในแหล่งน้ำการสาธิตการทำปุ๋ยหมักจากวัชพืชและพืชน้ำให้แก่ประชาชนเพื่อนำไปลดต้นทุนภาคการเกษตรจากการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยค่ะ